Join and Coin.
Join and Coin พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง รวย โอ้
จากนี้ไปบริษัท JOIN&COIN จะสามารถสร้างเครื่องมือใหม่ๆที่ตอบโจทย์ในอุตสาหกรรมขายตรงที่เป็นนวัตกรรมแนวใหม่เพื่อสนองต่อความต้องการและความสามารถในการแข่งขันของผู้อิสระที่ทำให้เขาเหล่านั้นสานฝันและสานประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นงานวันนี้ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นการ ประกาศเกียรติคุณแล้วก็เป็นการแสดงซึ่งศักยภาพของบริษัทก็ดีตลอดจนเป็นการทำให้ท่านที่มาร่วมงานได้มีโอกาสได้เห็นถึง ความสามารถและประสบการณ์ของผู้ที่เข้ามาร่วม ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่เข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้ คนที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้เห็นถึงศักยภาพและได้เกิดความมั่นใจทำให้เชื่อว่าธุรกิจและอุตสาหกรรมขายตรงสามารถตอบโจทย์ในแง่ของการสร้างอาชีพได้และนี่ครับเป็นความภูมิใจที่บริษัทคาดหวังว่าจะสานฝันและสามารถทำให้อุตสาหกรรมนี้ยั่งยืนมั่นคงต่อไป
ผมตัดสินใจไม่ทำงานประจำอีกต่อไป ผมจะไปหางานอะไรก็ได้ ที่เป็นงานที่ให้โอกาส เป็นงานที่ทำให้เราประสบความสำเร็จให้เร็วขึ้นกว่านี้ แล้ววันหนึ่งผมก็ได้พบกับคุณติ๊กวรการพิมพ์เลขา มาแนะนำให้ผมรู้จักธุรกิจ J&C เป็นขายตรงที่ผมไม่คุ้นเคย ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ว่าจะเป็นแบบไหน รู้อย่างเดียวว่าฟังแผนการตลาด ฟังสินค้าแล้ว น่าจะมีโอกาส น่าจะเป็นไปได้ เพราะสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งเชื่อว่าใครไม่ก็คงไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน และแผนการตลาดที่จ่ายเร็วทำง่าย และไม่เหมือนใคร ผมตัดสินใจอยากทำมากแต่ไม่มีทุน ไปขอร้องให้ป้าผมเนี่ยไปกู้เงินกองทุนหมู่บ้าน มาเปิดให้ผมผมต้องลง7โกเท่านั้น ตอนนี้ พอได้สมุนไพรจีนยงเหิงมาขวดหนึ่งเป็นพัน แล้วมานั่งมองยาสมุนไพรจีน ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป เพราะเด็กตอนนั้นอายุ 24 ความรู้เรื่องสมุนไพรจีนไม่มีประสบการณ์ขายตรงมาก่อนเลย คิดอย่างเดียว ต้องเอาสินค้าไปขายเท่านั้น วันนี้จะขอเป็นหมอสักวันหนึ่ง ในที่สุดผมเอายาสมุนไพรจีนใส่รถไป6ขวด เชื่อไหมครับทุกท่าน6ขวดกับคนที่ไม่มีประสบการณ์และอายุน้อยขนาดนี้ วันนั้นวันเดียวผมขายยาไม่เกิน2ชั่วโมงขายยา6ขวดหมดเกลี้ยงเลยครับ
เด็กผู้หญิงที่มาอยู่ตรงนี้ค่ะที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนครอบครัวข้าราชการ แม่ต้องทิ้งไปในตอนเด็กให้อยู่กับยายเพียงลำพังไม่มีอาหารดีๆกินต้องกินน้ำมันหมูกับน้ำปลาประทังชีวิต นะคะ แม่ต้องทิ้งไปไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ไม่เคยได้ไปเที่ยวเหมือนกับคนอื่นๆและเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะน้ำมึงคิดว่าทำไมงานเครือข่ายมันดีจริงเหรอทำไมแม่ต้องยอมเอาทิ้งความสุขของลูกเนี่ยทำไมแม่ต้องเลือกงานนั้น แต่วันนี้ค่ะชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนี้มันได้รับสิ่งเหล่านั้นที่เคยขาดหายไป มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเองค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำมึงเรียนจบเพราะเงินของ JOIN&COIN ทั้งหมดเรียนจบนะคะ ก็ได้ของขวัญเป็นรถป้ายแดงนะคะ BM มูลค่ามากถึง3ล้านบาทค่ะ วันนี้นะคะน้ำพึ่งเจอโอกาสดีๆของ JOIN&COIN เพราะน้ำพึ่งคิดว่า JOIN&COIN มันไม่ใช่งานของคนรุ่นเก่าแต่มันเหมาะกับงานของคนรุ่นใหม่อย่างเราเช่นกันค่ะและวันนี้น้ำพึ่งก็มีรายได้นะคะกับ JOIN&COIN ไม่ต่ำกว่า 600,000 บาทต่อปีค่ะ
ผมกำลังบอกว่าวันนี้ JOIN&COIN สร้างอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง เพราะทำให้ทุกคนเข้าถึงอาชีพอย่างแท้จริง โดยลงทุนน้อย ความเสี่ยงต่ำ และข้อสำคัญครับ มันทำแบบไร้ขีดจำกัด ไปทุกที่ทุกเวลา ในอนาคตจะขาย 24 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าจะไปที่ไหนก็ได้ ขายได้หมด ยิงที่ไหนก็ขายได้ เปิดกันเลยทำให้ท่านเนี่ยง่ายต่อการทำธุรกิจ จากการที่ท่านเปิดร้านเอาสินค้ามาขาย หรือจะขยายองค์กร ก็พัฒนาไปสิครับ ก็พัฒนาองค์กร เพราะในสังคมไม่มีใครละครับที่ชอบเหมือนกัน บางคนชอบเปิดร้าน บางคนชอบที่จะทำธุรกิจเครือข่ายก็เป็นลักษณะเป็นผู้นำองค์กร บางคนก็อยากเป็นผู้บริโภค บางคนก็ชอบโปรโมชั่น ต้องบอกว่าที่นี่แหละครับ เรามีองค์ประกอบที่เป็นส่วนผสมของการตลาดที่ครบเครื่อง เพราะผมพัฒนาทุกเรื่อง เอาทุกเรื่องมารวมกัน และสิ่งที่มารวมกันเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วครับ ไม่ว่าจะ M Shop M Commerce M Commerce ก็คือการทำธุรกรรมผ่านมือถือ ไม่ว่าจะขายของส่งของสั่งของซื้อของ หรือแม้แต่ท่านจะใช้วิธีการเข้าถึงแหล่งข้อมูล เพราะ M Commerce ที่เป็นแอปพลิเคชัน ในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าผู้คนโหลดแอปกันเยอะๆ เขาสามารถที่จะเข้ามาซื้อสินค้าโดยตรงกับแอปก็ได้ แต่ทุกครั้งที่ซื้อ ผมก็จะเอารายชื่อที่ซื้อเนี่ยทำ random โอนให้กับผู้ที่เปิด e-wallet เป็นลูกค้าเขาไปเลย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสร้างเครื่องมือหาลูกค้าให้ท่านโดยไม่ต้องหาเอง ทุกท่านครับ หลายคนก็บอกโอ้ยผมไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ ก็ไม่เพราะท่านนะผมคงไม่คิดเยอะขนาดนี้หรอกครับ เพราะเวลาผมไปแต่ละที่ทุกคนก็บอกว่า บอสครับอยากได้นั่นบอสครับอยากได้นี่อยากทำนู่นทำนี่บอกไม่เป็นไรทุกปัญหาผมแก้ได้หมด มีปัญหาบอกผมได้นะครับ แต่ทุกปัญหาต้องเป็นปัญหาที่ทำให้ท่านรวยขึ้น ผมจะรับฟัง
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยเอาขอให้รวยขอให้รวยช่วยกันร้องเลยครับ ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย คราวนี้ปรบมือตามจังหวะลำวงหน่อยจ้า สาวๆ JOIN&COIN นะครับ วันนี้ใครสวยกว่าเมื่อวานขอเสียงหน่อยแล้ว ช่วยกันร้องนะครับหนุ่มๆ เมื่อวานละก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานดังเลยครับเมื่อวาน
แล้วก็ดู
มั่นใจในความสวยนะแต่วันนี้
สวยกว่า
เมื่อวาน จะเสกคาถาลงนะหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนาท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อก๊อต อีกทีนะครับ โอมถ้าโอมดังๆขอให้มีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานโอม มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา เอาฝั่งนู้นว่ายน้ำมานี่เลยเหรอ เจอก๋วยเตี๋ยวเรือ สั่ง2 ชาม บ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนอนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ ส่งเสียงหน่อย ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน เอาว่ายน้ำว่ายน้ำ อันนี้เป็นฝ่ายหอมผมแล้วกัน1 2 3ขอบคุณมากครับเอาตังค์มาได้แล้วครับขอบคุณครับ ดู ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อยู่ข้างหลังข้างหน้าตรงกลางนะครับเชิญเลยครับ ย่า มาสิมาเป็นแฟนพี่เถอะมาน้องมา เร็วๆไว้ไว้เรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งระอาหัวใจชายวางขอเชิญหน่อยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาสิมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา ตุงแวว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 สุดท้ายครับ ตุงแวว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  ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับชาว JOIN&COIN ขอบคุณดร.สมชายนะครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ขอให้โชคดีทุกคนโอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับขอบคุณเวทีแสงสีเสียงด้วยนะครับทีมงาน Organize ครับบ๊ายบาย
ขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้